หมกไก่หอมๆ ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย หอมคัก ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาหมกไก่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะไก่ เดี๋ยวเฮามาตำเครื่องกันซะก่อนค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มใส่บักพริกแห้งค่ะพี่น้อง ตะไคร้ หอมแดง ฮากผักชี ใบบักกูดค่ะ แล้วก็บักพริก เอามาตำกันค่ะ ผักเฮาสิใส่ มื้อนี้ได้ผักชีลาวมานำค่ะ ผักชีต้นหอม แล้วก็ผักอีตู่ค่ะพี่น้อง ครบสูตรค่ะมื้อนี้ค่ะ มาหั่นเครื่องกันค่ะพี่น้องค่ะ มาหั่นเครื่องกันซะก่อนค่ะ ฮากผักชีค่ะ หอมแดง ตะไคร้ค่ะ แล้วหั่นแล้วยายจิ๋มก็สิไปตำค่ะ ตำเครื่องมันซะก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาตำกันค่ะ ตำเครื่องแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราสิมาเอาไก่ลงค่ะ ไก่ลงไปค่ะพี่น้อง มาปรุงกันค่ะ น้ำปลาแดกค่ะ คนอร์ผงค่ะ ตามโดยชูรสค่ะ เฮาก็มายั่วใส่กัน ตำเครื่องกับไก่ให้มันเข้ากันก่อนค่ะพี่น้อง นะคะ ยายจิ๋มก็สิตำเข้าซะก่อน ตามด้วยใส่ผักค่ะ ใส่ผักลงไปค่ะ ผักที่เฮาเตรียมไว้ของหั่นค่ะพี่น้อง แล้วก็ยั่วเข้ากันอีกค่ะ แล้วเฮาก็สิเอาไปหมกค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เข้ากันดีแล้ว เทิงผักเทิงเครื่องทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวเอามาเทใส่ถ้วยค่ะ แล้วเฮาก็สิเอาไปนึ่งค่ะ เพราะว่ายายจิ๋มบ่มีใบตองค่ะ ยายจิ๋มแรปอย่างดีค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ซีลไว้ แล้วก็สิเอาไปนึ่งค่ะ เอานึ่งแล้วค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มบ่มีไอ้ใบตองค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มก็เลยเอาใส่ถ้วย แล้วก็เอาซี้น ซี้นค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ซี้นค่ะ เนี่ย ยายจิ๋มนึ่งเอาค่ะ สุกแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันค่ะว่า มันสิเป็นแนวใดค่ะพี่น้องค่ะ ขับรถอยู่ติ สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง มา มื้อนี้หมกไก่หอมๆ พี่น้องค่ะ พู้นน่ะ ข้าวเหนียวค่ะ มาพี่น้อง ใส่ผักชีลาวนำหอมหอม ผักอีตู่พร้อม พู้นน่ะ ข้าวเหนียวยายจิ๋ม มาพี่น้องมา มากินหมกไก่นำยายจิ๋มค่ะ พี่น้อง น้ำมันหอมนัว จ้ำแต่น้ำก็นัวแล้วพี่น้อง แซ่บ สุดยอดอีหลีพี่น้อง หอม นัวๆ น้ำมัน ยายจิ๋มว่าจ้ำตั้งแต่น้ำพี่น้องคะ <laughs> มื้อนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง สู่ผู้สู่คนร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ